ผมไม่เคยเห็นใครที่สอนธรรมแล้วทำให้สังคมแตกแยกเท่านี้มาก่อนนะ เนี่ยเป็นการสอนธรรมที่ ผิดพลาดมาก พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนอย่างนี้นะ ท่านสอน ด้วยวาจาสุภาพ แล้วก็ไม่ให้ใครเดือดร้อนด้วยแต่คุณสอนธรรม พอคนอื่นเดือดร้อนเพราะอะไรเพราะคุณสอนผิดไงเขาก็ท้วงติงคุณพอท้วงติงตุงปั๊บไอ้สาวก ก็ออกมาปรามาสตัวเองก็ออกมาว่าออกมาเหน็บ กลายเป็นวาทะสองส่วนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการสอนธรรมของคุณเราต้องทบทวน อย่างเช่นพระมหาอุเทนอย่างเงี้ยก็ถูกด่า ซึ่งมหาอุเทนกับเราเนี่ยเราก็ไม่เคยรู้จักท่านนะครับ ผมไม่เคยรู้จักและไม่เคยคุยกันเลยนะ
แต่ถ้าพูดแบบนี้ประโยคแบบนี้พวกท่านคิดว่ายังไง
แล้วผมบอกคุณนะ ผมไม่อยู่แค่นี้นะมูลที่อ่ะเอาเรื่องนะ คุณสอนผิดเมื่อไหร่ผมฟัดเลยต่อไปนี้ฟัดอย่างเดียว
หมายถึงถ้าอาจารย์เบียร์สอนเมื่อไหร่ ถ้าผิดทำคำสั่งสอนปุ๊บผมฟ้องเลยผมเอาเลย ถ้ามีโอกาสออกทีวีได้อะไรได้ผมดำเนินการได้ผมก็จะจัดการเลย
ดีจังหวะโอกาสเนี่ยทางทีวีก็เอา แล้วคุณจะเอาหรือเปล่า เราเอาอยู่แล้วแต่ว่า คุณต้องรับให้ได้นะ อย่าแถ
คนกำลังจะสอนทำกำลังทำความดี นะครับแต่กลับไปขัดขวางเขาไปพูดจาแบบนี้จิตใจดีไหม จิตใจสกปรกไหมไอ้คนประเภทเนี้ย แล้วมันควรจะอยู่ในสังคมไหมเนี่ยไอ้คนประเภทเนี้ย มันมีแต่จ้องจะทำร้ายเขา นะครับคนอย่างนี้มีคุณธรรมเหรอ มีคุณธรรมในใจหรือเปล่า ฮะจ้องจะฟ้องเขาจ้องจะฟ้องเขานะครับออกทีวีก็จะเอาเขาด้วยอะไรด้วยเนี่ยแล้วก็บอกอะไรเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องมาคารวะมาขอขมาผมนะ เนี่ยใช้คำพูดแบบเนี้ย
และไม่ต้องมา ขอคารวงคารวะขอพบไม่มีทางครับมูลที่เราไม่เคยไว้หน้าใครทั้งสิ้น จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่ควรสอนธรรม เพราะคุณไม่รู้ พระธรรมวินัยคืออะไร คุณยังไม่รู้พระไตรปิฎกคืออะไรเลย คุณรู้แค่กับผีเนี่ย และคุณมาสอนธรรมเนี่ยและคุณเอาคำพลุสวาทคำหยาบ คายมาพูดกูมึง อย่างนั้นโอ้โหไปกันใหญ่เลยแล้วกลายเป็น ค่านิยม
แต่ฟังแล้วเนี่ยมีความรู้สึกนะในความรู้สึกผมคนเรามันทำไมจิตใจคับแคบอย่างเงี้ย ฮะไอ้คนคนเนี้ยคุณว่ามันควรอยู่ในสังคมไหม
เราถือว่าเราทำเพื่อพระศาสนา
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าการที่กองทัพธรรมนะครับผมรุกแรงและดุดันแบบนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ากองทัพธรรมนะครับทราบหรือเปล่านะครับว่าต้องมาเจอกับทางคุณวิวัฒน์นะครับเดี๋ยวก่อนพูดคุยกันนะครับผมต้องขออนุญาตบอกแบบนี้นะครับว่าผมขอพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับมีเจตนาที่ที่สุจริตใจนะครับหากคำพูดไหนนะครับที่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สบายใจนะครับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าผมยังเคารพท่านทนายอนันตชัยอยู่นะครับยังเคารพดรมหาหมีกองทัพธรรมอยู่นะครับเพราะผมเชื่อว่าวันหนึ่งนะครับเรื่องนี้จะจบลงได้ด้วยดี ช่วงที่ผ่านมานะครับดรมหามีนะครับก็ได้ไปออกรายการเรื่องนี้ต้องเคลียร์นะครับของ Top News เนาะผมว่าดรมหามีเองนะครับผมก็มีท่าทีที่เข้าใจอาจารย์เบียร์เนาะผมสังเกตจากการตอบคำถามนะครับแล้วก็ดู มีท่าทีที่อ่อนลงนะครับดูไม่ดุดันนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าดรมหาหมีมาคนเดียวนะครับไม่ได้มากับทนายอนันตชัยนะครับ ถ้ามากับทนายอนันตชัยนะครับผมอาจจะแบบมีท่าทีที่ดุดันหน่อยเนาะ ส่วนเรื่องประเด็นความขัดแย้งระหว่างกองทัพธรรมกับคนตื่นธรรมนะครับผมต้องขออนุญาตบอกแบบนี้นะครับว่าผมยังไม่เชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการที่มหาหมีบอกว่า เรื่องเงินบริจาคนะครับผมการเสียผลประโยชน์นะครับรวมไปถึงประเด็นอื่นๆนะครับก็เรื่องนี้นะครับผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่กองทัพธรรมต้องมาจัดการอาจารย์เบียร์เนาะ แต่มหามีเองนะครับก็ให้เหตุผลด้วยท่าทีที่ประนีประนอมนะเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับส่วนตัวผมเลยคิดว่าเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับผมท้ายที่สุดก็อาจจะจบลงได้ด้วยดีนะครับผมแต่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  ประเด็นมันอยู่ตรงที่กองทัพธรรมดำเนินการไปแล้วนะครับรุกแรงในท่าทีที่ดุดันนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจ้งความดำเนินคดีข้อหาหมิ่นมหาเถรสมาคมแจ้งข้อกล่าวหาพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่วงเล็บสองซึ่งให้ตำรวจไปดำเนินการเองนะครับทีเนี้ยกองทัพธรรมนะครับดันต้องมาเจอกับของแข็งตรงที่ว่า ทีมของอาจารย์เบียร์เองนะครับก็ไม่ใช่ไก่กาเนาะไม่ใช่ทนายที่แบบว่าไม่ได้รู้ข้อกฎหมายแบบแตกฉานเนาะแถมทีมทนายของอาจารย์เบียร์ที่ว่าเนี่ยครับยังเป็นคุณวิวัฒน์นะครับ คุณวิวัฒน์นะครับเคยเป็นหัวหน้าสำนักงานทนายความสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเคยเป็นอดีตสมาชิกรัฐสภาสมาชิกวุฒิสภาที่แต่งตั้งโดยคสช.นะครับส่วนปัจจุบันนะครับคุณวิวัฒน์เป็นประธานบริษัทหมอเสงนะครับ ซึ่งในทีมคุณวิวัฒน์ก็จะมีเพื่อนๆที่มาด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสุทธิ ที่เป็นถึงอธิบดีอัยการคดีอาญากรุงเทพใต้นะครับคือท่านสุทธิเนี่ยทนายรณรงค์นะครับถึงกับต้องอุทานเลยนะครับว่าคืออาจารย์เบียร์มีอธิบดีอัยการมาแถลงข่าวด้วยเหรอเนี่ยอีกท่านนะครับที่ผมผมรู้จักนะครับท่านก็เป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับผมอย่างหม่อมหลวงสกุลมาลากุลนะครับ คุณวิวัฒน์เองนะครับก็เป็นบุคคลที่อยู่ในวงการกฎหมายมากว่า สี่สิบ ปีนะครับคุณวิวัฒน์ถึงรู้ว่าการแจ้งความดำเนินคดีของกองทัพธรรมนะครับไม่สามารถที่จะมีอำนาจทำได้แต่กองทัพธรรมนะครับใช้ช่องว่างของกฎหมายตามมาตรา สี่สิบสี่ ตรีมาเล่นงานอาจารย์เบียร์เนี่ยผมก็เลยคาดการณ์ว่ากองทัพธรรมนะครับผมกองทัพธรรมเองอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับว่าการที่กองทัพธรรมลุกแรงด้วยท่าทีที่ดุดันแบบนี้นะครับจะต้องมาเจอกับคุณวิวัฒน์ ซึ่งอาจจะเป็นการเจอกับของแข็งของกองทัพธรรมในครั้งนี้หรือเปล่านะครับส่วนเรื่องนี้นะครับจะจบลงได้ด้วยดีไหมผมยังเชื่อว่าจะจบลงได้ด้วยดีนะครับเหมือนตอนที่ท่านทนายอนันตชัยนะครับผมมีประเด็นกับคุณแพรรี่นะครับต้องบอกว่าช่วงนั้นนะครับโอ้โหคือดุเดือดมากนะครับฟาดกันแบบดุเดือดมากคุณแพรรี่เนาะเออใช่ไหมแล้วเวลาทนายอนันตชัยนะครับเข้าสัมภาษณ์นะครับเขาจะดูดุดันหน่อยนะครับคุณแพรรี่เองก็อือหือนะครับคือช่วงนั้นนะครับคือดุเดือดกว่านี้เยอะมากนะครับผมยังจบลงได้ด้วยดีเนาะแถมปัจจุบันนะครับผมทนายอนันตชัยนะครับยังเป็นบุคคลที่ คุณแพรรี่นะครับผมให้ความเคารพนะครับส่วนกองทัพธรรมกับอาจารย์เบียร์นะครับผมว่าจะจบลงได้ด้วยดีหากกองทัพธรรมมีท่าทีที่อ่อนลงนะครับเพราะว่าอาจารย์เบียร์เองเขาก็เหมือนเหมือนเรื่องนี้นะครับเหมือนประเด็นนี้นะครับผมว่าอาจารย์เบียร์เขาก็ไม่ได้มีท่าทีที่แข็งกร้าวนะหากได้หันหน้ามาคุยกันนะครับผมปรับท่าทีกันปรับความเข้าใจกันเนาะผมว่าทางฝั่งอาจารย์เบียร์เองนะครับหากไม่มีความผิดนะครับต้องไม่ฟ้องร้องกลับเรื่องนี้นะครับ ผมคิดว่าอาจารย์เบียร์เองนะครับเขาไม่อยากฟ้องร้องกลับหรอกเพราะว่า เขาให้สัมภาษณ์ไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าหากไม่ผิดนะครับเขาก็ไม่อยากจะฟ้องร้องกับใดๆใครเนาะอยากหันหน้าคุยกันเนาะแต่ว่า ก็จะมีในส่วนของคุณวิวัฒน์เนาะเหมือนคุณวิวัฒน์เองนะครับก็อาจจะไม่พอใจนะครับว่าทำไมถึงแบบต้องมาเล่นงานกันถึงขนาดนี้เนาะคือคุณวิวัฒน์นะครับเขาไปได้ยินคำพูดนั้นแหละเขาไปได้ยินคำพูดที่บอกว่าเออหากเมื่อไหร่ที่เห็นสอนธรรมนะครับผมจะจัดการนะครับผมไม่ต้องมาขอขมาไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้นะครับคุณวิวัฒน์เขามองว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ คุณวิวัฒน์เองนะครับผมก็ได้พูดไปถึงนะครับว่ามูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรทำไมถึงมาใช้วิธีแบบนี้จัดการกัน มูลนิธิใช้อำนาจในทางที่ถูกต้องหรือไม่ เนี่ยปัญหาที่จะรอมชอมกันนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับต้องปรับกันเนาะแต่ว่าทางอาจารย์เบเองนะครับก็บอกว่าในส่วนตัวเขาถ้าไม่ผิดเนาะเขาก็ไม่อยากเอาเรื่องใครนะครับแต่ว่าในส่วนของคนอื่นนะครับก็ ก็แล้วแต่นะครับว่าคนอื่นจะพิจารณาในเรื่องความถูกต้องแบบไหนเนาะแต่ว่าทางคุณวิวัฒน์เองนะครับก็บอกนะครับว่าบอกประมาณว่าหากอาจารย์เบียร์นะครับผมเขาไม่เอาเรื่องใครเนาะเขาก็ไม่อยากจะเอาเรื่องใครเนาะแต่ว่าในส่วนของคุณวิวัฒน์นะครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์เบียร์นะครับเป็นทางบริษัทหมอเสียงเองนะครับคืออันนี้เขาเอาเรื่องนะครับเพราะว่ามีหลายคนนะครับที่แบบไปโพสต์นะครับไปคอมเมนต์นะครับไปกล่าวหาบริษัทเขานะครับคุณวิวัฒน์ก็บอกตอนที่แถลงข่าวนะครับว่าเตรียมรับหมายกันให้ดีนะครับโอ้โห ส่วนกองทัพธรรมที่เป็นประเด็นนะครับหากจบลงได้ด้วยดีนะครับผมเกรงอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือพระมหาอุเทนนะครับกับอาจารย์เบียร์นะครับคือ พระมหาอุเทนเนี่ยท่านเป็นท่านเดียวนะครับที่ยังไม่รับอาจารย์เบียร์เข้าหานะครับคือส่วนตัวผมขอบอกแบบนี้นะครับอันนี้คือด้วยความเคารพจริงๆนะครับผมว่าท่านอาจจะต้องวางอัตตาตัวตนท่านลงหน่อยนะครับผมไม่เคยพูดถึงพระมหาอุเทนเลยนะครับผมไม่เคยด่านะครับผมไม่เคยว่านะครับช่องผมก็แบบมีการนำเสนอคลิปท่านบ้างเนาะแต่ผมนะครับผมไม่เคยด่าผมไม่เคยว่าท่านเลยนะครับผมขอพูดในฐานะพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งที่ติดตามดูท่านนะครับผมมองว่าเรื่องนี้นะครับผมท่านอาจจะต้องลดโทสะ ลงมาหน่อยนะครับผมลดอัตราตัวตนลงมาหน่อยนะครับคืออย่าพยายามแบบดูโลกโซเชียลมากนะครับเดี๋ยวมันฟุ้งเนาะเอ่อผมยังเห็นท่านเป็นพระที่มีคุณค่าทางพระพุทธศาสนาในการบรรยายธรรมอยู่นะครับคือเวลาผมดูท่านเนาะผม ผมดูคลิปยาวนะครับผมดูคลิปยาวเป็นชั่วโมงนะครับมุมที่ดีผมก็เห็นนะครับ มุมที่ท่านควรปล่อยวางผมก็เห็นนะครับอันนี้ผมพูดในฐานะพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งที่มีเจตนาดีนะครับผมอยากให้ท่านแบบวางอัตราตัวตนลงได้ปล่อยวางบ้างอย่าดูโลกโซเชียลมากนะครับอย่าดูคลิปที่แบบเขาด่าเขาว่าท่านเนาะผมว่าท่านจะสงบใจลงได้นะครับอันนี้ต้อง ขออนุญาตจริงๆนะครับ ซึ่งผมเองนะครับก็หวังอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าหากกองทัพธรรมกับอาจารย์เบียร์เคลียร์ใจกันได้นะครับ ยุติข้อกล่าวหาทางกฎหมายได้เนาะ ผมว่ากองทัพธรรมจะเป็นคนไกล่เกลี่ยให้อาจารย์เบียร์ได้เข้ากราบขอขมาพระมหาอุเทนนะครับ เพราะว่าอาจารย์เบียร์นะครับเขาตั้งใจไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าเขาอยากจะชี้แจงเจตนานะครับ ผมเขาอยากจะกราบขอขมาพระมหาอุเทนนะครับ ก็ปรับความเข้าใจกันครับ สอนผิดสอนถูกเหมือนนักกฎหมายอย่างที่คุณวิวัฒน์บอกนะว่า คือบางทีนะครับตัวบทกฎหมายยังมีการตีความที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมก็ต้องมา คุยกันเพื่อหาความถูกต้อง อันไหนที่มันไม่ดีนะครับ ก็แนะนำนะครับ อันไหนที่มันไม่ถูกก็แนะนำนะครับ ผมไม่ใช่มาใช้วิธีการแบบนี้จัดการกันนะครับ ซึ่งทางคุณวิวัฒน์เองนะครับ ก็มองว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ ผมเองในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับ ที่ติดตามดูทั้งสองฝั่งเนาะ ผมก็ไม่เห็นด้วยกับกองทัพธรรมนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตพูดตรงๆเนาะ ขนาดคุณอี้แทนคุณเองนะครับ ที่มีความเคารพรักในกองทัพธรรมนะครับ คุณอี้ยังไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนไปดูคลิปนะครับ บางช่วงบางตอนจากทางคุณวิวัฒน์นะครับ ผมอยากเพิ่มเติมอะไรหน่อยนิดนึงนะครับ ว่าคือใครนะครับ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เนาะ ผม ผมอยากรับฟังคอมเมนต์ที่แบบเป็นเหตุเป็นผลหน่อยนะครับ คือบางทีผมเพิ่งลงคลิปไปนะครับ ผมยังไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ คอมเมนต์ด่าคือมาแล้วนะครับ ผมด่าอาจารย์เบียร์บ้างนะครับ ด่ากองทัพธรรมบ้าง เหมือนแบบไม่ได้ฟังเนาะ ไม่ได้ดูเนาะ คือแบบขอด่าเอาสะใจก่อน ผมก็เข้าใจนะครับ ผมว่าฝั่งกองทัพธรรมที่ไม่ชอบอาจารย์เบียร์แบบสุดโต่ง ก็คือแบบคือสุดโต่งเลยนะครับ ฝั่งอาจารย์เบียร์เองนะครับ ผมก็มี เอฟ ซี ที่สุดโต่งเช่นกันเนาะ แต่อย่าลืมนะครับว่ายังมี เอฟ ซี ที่อยู่ระหว่างกลางนะครับ ผมที่แบบคอยดูเรื่องนี้อยู่นะครับ และ เอฟ ซี ที่ติดตามอาจารย์เบียร์จริงๆนะครับ ก็จะทราบเจตนาของอาจารย์เบียร์ดีอยู่แล้วนะครับ กองทัพธรรมเองนะครับ ผมก็เคยเป็นที่รักของประชาชนนะครับ จากการทำคดีของเชื่อมจิตมาก่อนนะครับ ถ้าเรื่องนี้นะครับ ผมหาทางลงได้นะครับ จบลงด้วยดีได้นะครับ ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ที่อยู่ระหว่างกลางนะครับ เขาเข้าใจนะครับ และหวังว่าเรื่องนี้จะจบลงได้ด้วยดีครับผม ขอบคุณครับผม เดี๋ยวไปดูคลิปจากคุณวิวัฒน์ครับ
ผมอยากให้พิจารณากันอย่างนี้ก่อนว่าการตั้งมูลนิธินั่นเนี่ยวัตถุประสงค์มันคืออะไร ป้องกันพระพุทธศาสนา นะครับ ไปดูข้อบังคับทั้งหมดเลยมีไหมว่าไอ้คำว่าป้องกันพุทธศาสนาเนี่ยมันให้หมายความถึงฟ้องร้องดำเนินคดีกับฆราวาสที่กำลังสอนธรรมหรือทำผิดมีไหมวัตถุประสงค์อย่างนี้มันมีไหม ถ้ามันไม่มีแล้วคุณไปทำ ประเด็นแรกคุณใช่ผู้เสียหายไหมในคดีนี้ที่จะมาแจ้งความกล่าวโทษได้ ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยมันไม่จำเป็นมันเป็นคดีอาญาแผ่นดินผู้เสียหายใครเห็นก็สามารถร้องทุกข์ได้อ่าผมผมเคยบอกแล้วว่าสามารถแจ้งได้แต่คุณต้องรับผิดชอบนะ แต่การที่คุณจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยนะครับมันก็หมายความว่า คุณต้องไปดูกฎหมายของกรมกรมศาสนาก่อนว่าให้กฎหมายเขามีว่าไงมันมีพรบสงฆ์ปีสองห้าศูนย์ห้า นะครับ ถ้าพระสงฆ์หรือฆราวาสก็แล้วแต่ใครที่ทำผิดคำสอนพระเจ้าหรือทำให้ ทำให้เห็นว่ามันผิดต่อคำสอนและเกิดความเสียหายนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเขาต้องไปแจ้งสำนักพุทธ เพื่อให้สำนักพุทธดำเนินการสำนักพุทธก็อาจจะนำเรื่องนี้เข้าเข้าสู่วาระการประชุมของเถรสมาคมเพื่อให้ เถรสมาคมทั้งหมดเนี่ยมีการพิจารณาว่ามีการกระทำความผิดไหมมีอะไรไหมแล้วก็มีมติออกมา ผมยกตัวอย่าง จากกรณีฆราวาสที่ ทางเถรสมาคมมีการพิจารณาแล้วก็มีการ ให้รายละเอียดไว้ว่าต้อง มีเขาเรียกว่าอะไรมีมติไว้ก็คืออย่างคดีเชื่อมจิต คดีเชื่อมจิตเนี่ย นะครับผู้กระทำความผิดคือเด็กก็คือบุคคลธรรมดาไม่ใช่พระเป็นฆราวาสแต่เถรสมาคมก็ยังมีมติออกมานะครับให้สำนักพุทธไปดำเนินการ นะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันนี้เอกสารมติเนี่ยมันอยู่ในรู้สึกว่ามติมาให้พนักงานสอบสวนไปแล้วนะครับ ท่านมีดำริมาเลยมีดำริในมติท่านเลยบอกว่าให้ทางสำนักพุทธเนี่ยไปดำเนินการในส่วนตรงนี้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ได้ข้อยุติก็คือหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นตำรวจศาลอัยการอะไรก็แต่ถ้าเกิดมันเกี่ยวข้องก็ไปดำเนินการทางคดีได้ถ้าตีความหมายเนี่ยนั้นนะก็คือลองไปดูนะฮะมติมติในเรื่องเชื่อมจิตมีมติของเถรสมาคม ผมถามว่า ทำไมกองทัพธรรมไม่ทำอย่างนั้น ทำไมกองทัพธรรมทำไมไม่แจ้งให้สำนักพุทธหรือแจ้งเถรสมาคมว่าอาจารย์สอนธรรมเนี่ย นะครับอาจารย์เบียร์สอนธรรมเนี่ยผิดก็ให้เข้าสู่มติของพระเถรสมาคมให้ท่านประชุมแล้วก็ลงมติกันมาว่าจะให้ดำเนินการยังไงหรือ แจ้งสำนักพุทธก็ได้ให้สำนักพุทธไปดำเนินการคุณมีข้อเท็จจริงอะไรคุณก็ส่งไปและสำนักพุทธพิจารณา คุณทำไมต้องมาแจ้งกองปราบเลย ทำไมต้องมาแจ้งกองปราบเลย ประกอบประกอบกับหลังจากแจ้งกองปราบแล้วก็ให้ข่าวมาตลอดเลยบอกว่าจะคอยจับตาอาจารย์เบียร์ถ้าสอนผิดกันเมื่อไหร่สอนผิดทำเมื่อไหร่นะครับจะทำเป็นคลิปเป็นตอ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 นให้ประชาชนเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะดำเนินการทันทีอันนี้มันเป็นวัตถุประสงค์กองทัพธรรมเหรอฮะ ที่คอยจ้องจับผิดชาวบ้านเขาคนสอนธรรมผมให้ประชาชนตัดสินใจนะให้ประชาชนลองคิดดูนะกองทัพธรรมประกาศตัวเองว่าจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อันนี้เป็นหน้าที่ของกองทัพธรรมตามวัตถุประสงค์ที่มีการแจ้งไว้ไหมหรือ อันนี้เป็นการกลั่นแกล้งอาจารย์เบียร์เพราะเขาประกาศเลยว่าเขาจะตรวจสอบทุกครั้งที่อาจารย์เบียร์ไปไปสอนธรรม และอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า ถ้าคุณไปตรวจสอบอย่างนั้น นะครับ แล้วถ้าเกิดพบว่าอาจารย์เบียร์สอนถูกขึ้นมาล่ะคุณจะประกาศให้เขาไหมเชื่อชูเขาไหมว่าอาจารย์เบียร์สอนทำถูกต้องเราก็ควรจะมาฟังอาจารย์เบียร์นะครับหรือว่า ส่งเสริมเข้าไป มีไหมอ่ะคุณมีประกาศอย่างนี้ไหม ไม่มีนะผมไม่เห็นฟังผมไม่เจอนะมีแต่ประกาศอย่างเดียวว่าถ้าผิดเมื่อไหร่จะเอาเมื่อนั้นจะไปทำเป็นคลิปๆเป็นตอนๆเลยไอ้ตรงนี้ผิดอย่างนี้ผิดอย่างนี้ผิดอย่างนี้ แต่คุณมาดูมุมกลับของอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์เขาบอกเขาไม่เคยบอกว่าเขาสอนถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเขาบอกว่าเขาอาจจะมีผิดพลาดบ้างอะไรบ้างแต่ทุกครั้งเขาบอกเขาพร้อมที่จะเข้าไปพูดคุยแล้วถ้าผิดเขาก็จะขอโทษแล้วจะขอคำแนะนำจากผู้รู้ที่ที่ติติงมาแล้วก็จะนำมาปฏิบัติแล้วก็มาสอนทำให้ถูกต้องต่อไปนี่คืออาจารย์เบียร์ แต่อีกฝ่ายนึงกลับบอกไม่ได้ละเดี๋ยวสอนทำเมื่อไหร่จะดำเนินการดำเนินคดีดำเนิน นี่คือวัตถุประสงค์ของมูลที่นี้เหรอ อันนี้คือข้อข้อข้องใจของผมนะ หรือเป็นเจตนาของใครผมถึงบอกว่า ไปแจ้งความเขาไว้ แจ้งได้ไม่เป็นไรคุณบอกคุณได้สิทธิ์ แต่ถ้าผลออกมาเป็นยังไงแล้วต้องรับกรรมตามนั้นนะวันนี้เราก็เลยมาเบื้องต้นดำเนินการให้อาจารย์เบียร์ก่อนตามที่ผมสัญญากับทาง เอฟ ซี เขาไว้ว่าทุกอย่างนะครับถ้าอาจารย์เบียร์ทำถูกต้องผมปกป้องแน่นอน ผมมองแล้วว่าเรื่องนี้อาจารย์เบียร์ถูกกลั่นแกล้งผมก็เลยมาดำเนินการให้และผมจะไม่หยุดแค่นี้เพราะมันยังมีเอกสารมีข้อกฎหมายมีอะไรอีกเยอะแยะเดี๋ยวผมจะส่งให้พนักงานสอบสวนประกอบการพิจารณาทั้งหมดเลย นะครับ